อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ได้ขึ้นไหนเลย
ไม่แอนรีบ
รู้แล้ว ได้ค่ะพี่ลาด
ยังไงพี่ออฟพร้อมยัง
โอ้ย
3 2อ่ะค่ะน้องแอนค่ะที่
แอนไปเป็นพิธีกรของ Miss Global
สามแซ่บก็กลายเป็นไวรัลถึงเรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันแอนไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นเลยนะคะ เพราะว่า point ที่แอนจะสร้างขึ้นมาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชุดหรือว่าเรื่อง ร้านชุดเลย มันเกี่ยวกับความ อดทนของนางงามในวงการนางงาม ซึ่งมันไม่ได้เป็น Field of Lavender แล้วก็ Rainbow ตลอดเวลาใช่ไหมคะในชีวิตของเราตอนเรามีเป้าหมายจะมีคนที่ไม่ support เราที่ support เราที่ไม่ชอบเรา คือมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากแล้วอันนี้คือประเด็นที่แอนอยากพูดถึงค่ะว่าทุกอย่างใน journey ของแอนนะคะไม่ได้มาแบบง่ายๆ แล้วก็อยากให้เป็น inspiration แล้วก็แรงบันดาลใจให้ทุกคน push ตัวเองไปตามความฝันแม้แต่จะมีคนที่ support หรือไม่ support ซึ่งเรื่องของโอ้ชุดไหนเอ้ยร้านไหนชุดไหนคือแอนคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะมันคือใน อดีตใช่ มันคือในอดีตแล้ว มันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็น point ที่แอนกำลังที่จะศึกษา
แต่ว่าแอนได้เห็น feedback ไหมคะว่ามันมีเสียงแตกบางคนก็แบบอุ๊ยน้องแอนสะใจจังเลยอีกฝั่งหนึ่งก็แบบว่าเออเป็น
เพราะว่าแอน
ทำเดือด
ในการตอบว่าแอนตอบดีในคนบอกแอนตอบดีแบบว่าไม่ได้อย่างเงี้ยคนแอนรู้สึกยังไงกับ feedback ที่ผ่านมาบ้างครับ
ก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วก็แชร์ความคิดเห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะแอนไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปด่าหรือว่าไปอะไรค่ะนี่คือมุมมองของแอนแอนไม่ได้เคยหวังดีกับหวังไม่ดีกับใครเลย แล้วก็ อยากให้ทุกคนคิดถึงสิ่งที่เขาพูดก่อนที่จะพูดออกมา แล้วก็ไม่อยากให้แบบ
เปล่าครับ
ไปต่อเลยไปต่อ
แอนต่อเลย
ไม่ได้อยากให้ใครไปสร้างประเด็นในเรื่องที่แอนพูดที่ไม่จริง
อย่างบางคนก็จะบอกว่าแบบมันเป็นความบางคนก็บอกว่ามัน positive แต่มันแบบว่าแต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะรู้สึกว่าฟังแล้วเอ๊ะมันยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยน้องแอนรู้สึกยังไงบ้าง เสียงมันแตก
สำหรับแอนนะคะแอนไม่เคยที่จะพยายาม influence negativity เลยแอนบอกเสมอว่าแอนมีแพลตฟอร์มที่อยาก spread positivity ให้ทุกคนให้ใช้แพลตฟอร์มมาเป็น พลังบวกให้ทุกคน สิ่งที่แอนพูดแอนก็พูดจริงแอนไม่ได้มีแบบความหมายแบบใต้นั้นเลยคือขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีแล้วก็ใช้เวลาของเรามาเป็นคนดี
บางทัวร์บางคนเขาไปอาจจะไปโจมตีร้านต่างๆ ที่แบบ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดแอนอยากจะบอกอะไร
อันนี้คือการเข้าใจผิดค่ะ เพราะว่าเหมือนที่แอนได้พูดไปนะคะ ประเด็นคือไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องชุดหรือว่าเรื่อง ร้านชุด เลยมันไม่ได้เกี่ยวกับ ตรงนี้เลย มันเกี่ยวกับความพัฒนาใน journey ของเรา
แล้วพอวันนี้เราได้เป็นแอนชิลีเราได้เจอคนนั้นไหม
แอนโทเนีย
แอนโทเนียเราได้เจอเขาไหมอ่ะ
พี่คะกว่าหนูจะมาสร้างชื่อให้ตัวเอง อะพี่จำชื่อเขาได้
ต้องไม่ชื่อแอนแล้วเพราะแอนหลายคนแล้ว
แอนไหน
เออเราได้เจอพอเราเป็นมีชื่อเสียงเราได้เจอดีไซเนอร์คนนั้นไหมณวันเนี้ย
ณวันนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่ามันก่อน Miss Universe Thailand แอนก็บอกว่ามันคือ
เหตุการณ์
journey กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้
กังวลไหมคะว่าหลังจากนี้มันจะมีปัญหากันระหว่างตัวเรากับห้องเสื้อนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เราก็อาจจะต้องมีโอกาสได้ใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
กับแบรนด์ใด
ก็แอนก็หวังว่าคนที่เราได้ร่วมงานด้วยเห็นว่ามันคือในอดีตแล้วก็ถ้าอยากร่วมงานก็ยินดีมากๆเลยค่ะคือมันไม่ได้เป็นอะไรที่ควรที่จะแค้นเพราะว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบนั้นเราก็จะไม่มีความสุข
อ๋อแสดงว่าเราก็ไม่ได้ติดใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ไม่ได้ติดอะไรเลยค่ะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต
ใช่มันคือการเรียนรู้ในชีวิตของเราจะมีเหมือนที่แอนได้พูดตลอดจะมีคนที่ไม่ชอบหรือว่าไม่ support คือมันธรรมดามากๆเลยค่ะ
ๆหรือ
หรือที่เป็นเรื่องเพราะว่าแม่ชมกับพี่หนุ่มอยากรู้
อยากรู้ว่าเป็นใครเป็น
เออหรือเปล่ามัน
เหมือน
ร้านไหน
ก็เลยแบบ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
มีความอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ายังไม่ได้บอกด้วยนะคะ
ไม่ได้บอกหลังไมค์ใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่
เหมือน
อ่
สำคัญ
เขาโกรธ
า
ค่ะ
แทนเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
เออ
ก็ได้พูดกับแม่ชมแล้วก็ทางทีมทุกคนนะคะว่านี่ไม่ใช่ประเด็นที่อยากมาพูดถึงแค่อยากเล่าให้ฟังเพราะว่าพี่หนุ่มก็ถามว่าโอเคมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นบ้างแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็น
อืม
เส้นทางนางงามมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายเหมือนที่ทุกคนคิด
อ่ะทำไมพี่ถามไปเพราะเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นกับเรา
อย่างที่พอเป็น
มันทำให้แรงเขามีแรงผลักดันกับตัวเราหรือว่าต้องสู้แค่ไหนถึงจะ
มากขึ้นใช่ค่ะเพราะมันทำให้เราเห็นว่าเราอยากได้มันเยอะขนาดไหนเรา อยาก push ตัวเองไปถึงจุดนั้นจะทำยังไงบ้างด้วยที่อาจจะไม่ได้มีเส้นทางที่แบบ
อืม
เคลียร์สำหรับเราใช
สวยหรู
อย่างที่เป็นข่าวไปมันมีแบรนด์ไหนที่ติดต่อมาหลังจากนั้น
่
หลังจากนั้นไหม
ไหมคะว่าเขาอาจจะเอ๊ะหรือเปล่าเอ๊ะหรือจะเป็นเราแล้วก็ไม่ติดต่อมาพูดคุยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออมีไหม
ได้เช็คบ้างไหม
ส่วนตัวไม่มีค่ะแต่ว่าต้องส่วนตัวไม่มีค่ะแต่ว่าต้อง
ไม่ได้มาถึงเรา
ไม่ได้มาถึงแอนค่ะ
ถึงทีมงาน
ใช่
ถึงทีมงาน
ถึงทีมงาน
แต่ว่ามันมีอีกกระแสหนึ่งที่บอกว่าหลายคนว่าคิดว่าแบบทีมเรามันเข้าใจผิดกับเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่าง
ไป
อ่
เงี้ยเออ
อา
า
กับเรื่องนี้เออ
จจะเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะแต่ว่าจริงๆมันก็เหมือนที่แอนพูดมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าหรือเรื่อง
อ่าอ่า
ร้านชุดมันแค่อยากเล่าให้ฟังค่ะใช
อ่าฝากถึงเป็นพิธีกรหน่อยจ้า
่ อะไรนะคะ
ติดตามผลงานติดตามผลงานปี
อ๋อใช่ครับ
คืนนี้
นี้ เจออะไรก่อนไม่
ปีนี้โอ
แต่
เจออะไรก่อนเจออะไรก่อนรวมๆวันนี้
เคพรุ่ง วันนี้เลยนะคะวันนี้แอนจะเดินทางไป Cambodia นะ
เออ
ค่ะ
คะไปเป็นพิธีกร
ทำอะไรคะ
ค่ะ
เออ
ของ Miss Global นะคะขอฝากทุกคนเชียร์การด้วยนะคะ
global ค่ะ
Miss Thailand Global ไปคว้ามงกุฎให้คนไทยนะคะ
ค่ะแล้ว
เราได้ Miss Intercon แล้ว
อืม
Planet
Tourism
Planet
ไม่ใช่
Miss Planet
ไม่พันเนี่ย
มีแพนิค
แล้ว
<laughs> ใช่ไอมีน
Next is Miss Global นะคะก็ฝากทุกคนไปเชียร์ไป
ค่ะ
follow live ติดตาม like comment share ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ไปดูผลงานของแอนบนเวทีนะคะ เป็นพิธีกรสาวสวย
อ่า
เออ
ฉ่ำดูลุกฉ่ำแน่นอน
เดี๋ยวลุก
โอเค
ใช
ขอ่ขอบคุณ
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะถ่ายรูป
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก
insert สวยๆไปแอน
พี่แอนเดี๋ยวให้พี่
ไหนๆก็มอง
มองต่ำ อ่ะ แอนแอน
แอนชิลี
แอนมองสูงบ้างแอนมองสูงบ้าง
แอน มองพี่แอนชิลีหน่อย
มองพี่เขาลูกเออเออมองสูงบ้างเออ
มองพี่แอนชิลีหน่อย
อีกรูปหนึ่งอีกรูป
น้องแอนรอพี่หน่อย
แอนโทเนีย